ต่อเติมโซนซักล้างข้างบ้านนะครับ ต้องบอกว่าระแนงโปร่งแบบนี้เพิ่มความเป็นส่วนตัวอากาศถ่ายเทดี งานหลังคานะ คุณจะทำสุดเลยก็ได้ หรือคุณจะทำประมาณนี้ก็ได้นะครับ ถ้าทำประมาณนี้ต้องบอกว่าเวลาฝนตกแดดออกเนี่ยนะครับก็ต้องโดนเต็มๆ แต่ถ้าทำหลังคาสุดบางทีมันอาจจะดูอึดอัดไปหรือเปล่านะครับ โซนด้านหลังตรงนี้เป็นแท้งน้ำเป็นปั๊มน้ำพยายามวางไว้มุมๆนะจะได้ไม่กินพื้นที่นะครับ และซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะต่อเติมห้องครัวห้องอื่นก็ทำได้เลยนะครับ แต่โซนซักล้างต้องบอกอย่างหนึ่งว่าโซนซักล้างมีส่วนสำคัญมากๆ ในการที่จะอยู่อาศัยเนาะเพราะว่าใช้ตากผ้าก็ได้ใช้เป็นลานอเนกประสงค์ก็ได้วางของก็ได้
Okay.
และก็สุดท้ายนะครับสำหรับงานต่อเติมอย่าลืมใส่รางน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับเขาบังคับให้ใส่รางน้ำกันหมดแล้ว ใครที่ต่อเติมไม่ใส่รางน้ำระวังจะต้องมาใส่ทีหลังฝากไว้ครับ